สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันเนาะวันนี้ก็มีแพทอัปเดตและกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแพทอัปเดตก็จะเป็นเรื่องของ season นะคะ มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวละครใหม่ด้วย แล้วก็มีอาชีพหลายๆอาชีพได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยฟิว เอาล่ะอากอล่านะคะ อาชีพใหม่ก็ได้เข้าเซิร์ฟเราเบลลี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเอง โดยที่อาชีพใหม่อาชีพนี้ไม่มีสืบทอดพลังนะคะ ก็คือทุกคนไม่ต้องรอแล้วนะคะ ว่าจะมี อาวุธใหม่เข้ามาไหมอะไรยังไงนะคะ คืออาชีพนี้จะเป็นคล้ายๆ Archer ถ้าเกิดใครรู้จัก แต่ถ้าใครไม่ได้รู้จักว่า Archer เป็นยังไง ก็คือง่ายๆเลย อาชีพนี้เป็นอาชีพเดียวที่มาทีเดียวจบเลยนะคะ โดยที่จะมี Awake เข้ามาเลย หรือว่าปลุกพลังเข้ามาเลยนะคะ ซึ่งเราจะสามารถปลดทักษะปลุกพลังของ Scholar ได้ก็คือจะต้องเลเวล 56 ขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำ quest เนาะ เราก็จะสามารถปลดทักษะของนางได้ทั้งหมดนั่นเอง โดยที่วันนี้นะคะก็มีการเพิ่มช่องตัวละครเป็น 32 ช่องแล้วเนื่องจากมีอาชีพใหม่เข้ามา ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆ ไม่ต้องรอกันยืดยาวนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ม้ามายาที่เขาบอกว่าจะแจกนั่นเองเนาะ โดยที่ไม่นับครั้งก่อนนะคะ ก็คือใครเคยได้ครั้งก่อนไปแล้ว ครั้งนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมเนาะ โดยที่แจกเป็นภารกิจท้าทายก็คือจะอยู่ในตัว Y นั่นเองนะคะ ก็ทุก ID จะเอาง่ายๆเลยคือทุกๆ ID นะคะ สามารถเลือกรับม้ามายาได้ 1 ตัว หรือถ้าไม่เอาม้ามายาก็ให้เลือกเป็นไอเทม Awake ม้า tier 10 ได้นะคะ ก็คือกระถางธูป5อันนั่นเอง ก็จะเป็นกระตระกูลละ 1 ครั้งนะคะ ก็คือทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไร ทีนี้เขาก็จะมอบม้าโยกช่างฝันของ PV Go ให้เรามานะคะ โดยสามารถเลือกรับได้เลยใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่หรือคนที่ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี ถ้าให้แม่บ้านแนะนำนะคะ คือ ถ้ายังไม่มีม้าเลยสักตัวนะคะ ก็แนะนำให้เลือกเป็นม้ามายาเนี่ยแหละ อย่าเพิ่งไปเลือกของ Awake ม้า tier 10เนาะ เพราะว่าม้า tier 10เนี่ยทำยากอยู่ ปัจจุบันก็ยังถือว่ายากอยู่นะคะ พอเราโดยที่เราเนี่ยจะต้องมีน้องม้ามายาตัวผู้ตัวเมียก่อนทั้ง2ตัวเลยนะคะ ถึงจะสามารถไป Awake ม้า tier 10ได้ แต่ถ้ามองว่าเอ้ยจะหาเองหรืออะไรก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำแต่ก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ ถามว่าจะเลือกม้าตัวไหนเนี่ย อันเนี้ยตอบยากเนาะเพราะแต่ละตัวเนี่ยใช้งานไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวแม่บ้านทิ้งคลิปของม้า tier 9ไว้ให้นะคะ รวมถึงม้า10ด้วยประกอบการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าม้าเนี่ย ถ้าจะเลือกม้ามายาเอาไปทำ tier 10นะ สมมุตินะแนะนำเลือกเป็นตัวผู้นะคะ เพราะณตอนนี้นะในตลาดเนี่ยวันนี้วันที่ 20 เนาะคือตัวผู้หาค่อนข้างยากค่ะ แต่ถ้าสมมติใครไม่ได้มาดูคลิปของปี 2566 เนี่ย สมมติว่าคลิปนี้ออกไปแล้วแล้วคนมาดูทีหลังนะคะ แนะนำให้ ลองเปิดตลาดม้าดูก่อนว่าณตอนนั้นน่ะม้ามายามันขาดตลาดเพศไหนมากกว่านะคะ อันนี้พูดเผื่ออนาคตด้วย แต่ปัจจุบันตอนนี้มันขาดที่ตัวผู้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเลือกน้องเอาไปทำ tier 10โดยที่ขี้เกียจหาซื้อเองก็แนะนำเป็นตัวผู้นะคะ เพราะว่าหาซื้อไม่ได้แล้วก็หายากพอสมควรนะคะเอาเวก็ไม่รู้จะติดเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าใครมีน้องม้าครบแล้วอะไรใด ๆ ก็เตรียมจะทำม้า10แล้วก็เลือกเป็นห่อกระถางธูปก็ได้นะคะ จะได้ทั้งหมด 5 อันเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ไป โดยที่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องการใช้งานก็ดูลองไปดูคลิปประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ได้แคร์ ก็ให้เลือกตามรูปลักษณ์ได้เลย ก็คือชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไปเลยนะคะ อันนี้ก็ลองแล้วแต่ด้วย โดยม้ามายาตรงนี้ที่แจกนะคะ น้องม้าเนี่ยจะมีความชำนาญทักษะอยู่ที่ 100%เลย ก็คือน้องจะมี skill จำเป็นเนี่ยมาให้แล้วเลย โดยที่สามารถรีได้ก็คือเอาน้องไปรีทักษะได้นะคะ โดยที่ค่าความชำนาญทุกอย่างของน้องเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 100%เท่าเดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าเอามาจะง่อยไหมอันนี้ก็คือเหมือนแบบน้องม้าตัวนี้ขี่ได้เลยใช้งานได้เลยนะคะโดนะประมาณนั้นแล้วก็เวลาเขียนนะคะ รบกวนดูตรงตัวอักษรสีขาวนิดนึงอย่างอาดวนนาดนะคะ มันคืออาดวนนาดนะทุกคนก็เขียนตามที่เขาบอกเลยอาดวนนาดตัวผู้ในกรณีที่เราเลือกตัวผู้นะคะ อันนี้เหมือนเขาจะให้เราเขียนเช็คความมั่นใจว่าเราจะเอาอะไร ถ้าเป็นดีเน่ก็เป็นดีเน่ดีเน่ตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ ก็เขียนตามที่เขาบอกได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ season นะคะ วันนี้นะคะมอบบัตรใช้งานตั๋ว season ให้1ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ มอบตั๋ว season ให้นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนจะเล่นในทั้งหมด 3 ตัวละคร season เนาะก็จะเหลืออีก 2 จุดก็ไม่รู้จะแจกเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้อ่ะกลายเป็นรวมทั้งหมด 3 ตั๋วแล้วแต่ถ้าใครใช้ไปแล้วก็คือจะได้เพิ่มมา 1 ตั๋วนั่นเองเนาะ แล้ววันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่อง season ตรงที่เรื่องหินยับกาลเวลานะคะ ก่อนหน้านี้หินดำกาลเวลาเนี่ยเราจะมีแยกย่อยเป็น 3 อย่างก็คือ หินดำกาลเวลา หินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์แร่ทูบัลลานะคะ การใช้งานก็จะไม่เหมือนกันด้วย แต่ณตอนนี้คือปรับเอามามัดรวมกันเหลือแค่หินดำแห่งกาลเวลาเท่านั้น โดยที่เอาไปใช้เสริมประสิทธิภาพทูบัลล่าได้เลยเอาไปแลกเปลี่ยนเครื่องประดับทูบัลล่าได้เลยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูค่าความทนทานสูงสุดของอุปกรณ์ทูบัลล่าเลยก็คือหินเดียวทำได้ทุกอย่างจบไปเลยนะคะ ไม่ต้องหาหลายอันแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ของหินดำแห่งกาลเวลาแต่ในทุกพื้นที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 60% ด้วยกันนะคะ โอเค ก็มีการปรับเปลี่ยนตรงส่วนนี้เนาะไม่ต้องมานั่งแยกย่อยกันอีกต่อไป ก็ดีนะ จะได้แบบจำง่ายๆเนาะใช้หินดำกาลเวลาทำทุกอย่างไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของซีซั่นเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของกล่องเลือกดวงดาวรัตติการประดับจัตวานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะสรุปให้ฟังว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่อันเนี้ยไม่ชัวร์ว่าเขียนผิดหรือเปล่านะคะ เพราะใน Global Lab เนี่ยเขียนไว้เวล 60 แต่เอาเป็นว่าเรายึดตามนี้ไปก่อนละกันนะ ถ้าเกิดเผื่อเขามาแก้ไขอะไรใดๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะ ทิ้งไว้ดอกจันไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แต่นะตอนนี้ที่แม่บ้านทำคลิปเนี่ยมันเขียนไว้ว่าเลเวล 61 นะคะ ก็คือทุกคนจะมี quest ตระกูลเพิ่มเข้ามานะคะ ได้ตระกูลละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็คือจะต้องเล่นตัวซีซั่นให้ถึงเลเวล 61 และเงื่อนไขที่ 2 ก็คือจะต้องสำเร็จ 1 ใน quest หลักด้านล่างด้วยตัวละครซีซั่นแต่ถ้าใครเคยทำไปแล้วรางวัลตัวนี้จะเข้าเลยนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องเคยสำเร็จ quest หลัก จนถึงเมเดียหรือว่าสำเร็จ quest หลักภูเขาหิมะ หรือประเทศรุ่งอรุณ อันนี้ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอย่างที่บอกย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเราเคยทำไปแล้วอย่างแม่บ้านอย่างเงี้ยก็คือทำตัวละครเสร็จไปหลายตัวมากก็คือจบน่าจะได้เลย แต่ไม่รู้ว่าตรงเงื่อนไขตัวละครซีซั่นเนี่ยแม่บ้านต้องสร้างตัวที่ 3 ขึ้นมาเปล่าแต่เดี๋ยวไปลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ก็จะเหลือง่ายๆแล้วก็คือแค่ตัวละครบรรลุเลเวล 61 ด้วยตัวซีซั่นนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็สำเร็จหนึ่งใน quest หลักด้วยตัวซีซั่นนะคะ ย้ำอ่ะฮะ ทีนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นวันพุธที่ 27 ธันวาคมนะคะ ก็คือพุธหน้านั่นเอง จะทำการงบไม่ใช่งบจะทำการลบเงื่อนไขตัวละครซีซั่นออกนะคะ ในวันที่ 27 นั่นเองนะคะ ก็คือเงื่อนไขที่บอกว่าจะต้องสำเร็จ quest หลักด้วยตัวซีซั่นเนี่ย เดี๋ยวจะลบออกพุธหน้านั่นเอง ก็จะเป็นแบบตัวอะไรก็ได้ ตัวหลักตัวรอง ไม่ต้องใช้ตัวซีซั่นก็สามารถผ่านได้นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขนี้จะถูกแก้พุธหน้านะคะทุกคน โอเคไม่งงนะ <laughs> ก็คือหลังจากพุธหน้าไปจะเป็นเงื่อนไขแค่ว่าตัวละครซีซั่นเลเวล 61 แล้วก็ตัวอะไรก็ได้สำเร็จ quest หลักไปแล้วก็คือได้เลยเข้าเงื่อนไขเลย เมื่อเข้าเงื่อนไขแล้วปุ๊บมันจะไปปรากฏอยู่ในตัว Y นะคะ เราสามารถเลือกอาวุธดวงดาวรัตติกาลได้1อย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักอาวุธรองอาวุธเสริมนะคะ ก็บอกอาวุธหลักอาวุธปลุกพลังแล้วก็อาวุธเสริมก็คืออาวุธรองนั่นเองอันเดียวกัน โดยเป็นระดับ IV นะคะ หรือระดับจัตวานั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เอาสมมติแบบมีแล้วมีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกไปเป็นต้นกำเนิดแห่งความมืดเอาไว้ไปเพิ่มเฟลก็ได้นะคะ โอเค กล่องดวงดาวตัวนี้นะคะจำเป็นจะต้องเปิดให้อาชีพที่เราจะเล่นนะ มันจะก็คือจะเล่นอาชีพไหนก็เอาตัวนั้นเปิดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบตัวที่จะเล่นใส่ไม่ได้นะคะ ถ้าไปเปิดให้ตัวอื่นเนาะก็ไม่สามารถลงตลาดซื้อขายได้นะคะ แล้วก็สามารถถือได้เฉพาะตัวละครทั่วไปเท่านั้นนะ ตัวซีซั่นไม่สามารถถืออาวุธดวงดาวตัวนี้ได้นะคะ อีกนิดนึงคือชายนะคะชายไม่สามารถเปิดกล่องอาวุธดวงดาวตัวนี้ได้นะคะ อาชีพนะคะที่ได้รับการปรับปรุงก็มีอาชีพ Berserker สืบทอดพลังนะคะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงค่าความเสียหายใน PVE ก็จะตีมอนแรงขึ้นนะคะ มีประมาณ 4 skill นะคะ ต่อไปWitch นะคะ เป็น Witch Awake หรือว่าปลุกพลังนะคะ มีการปรับค่าความเสียหายใน PVE เช่นเดียวกัน ทำให้ตีมอนแรงขึ้นนะคะ ประมาณ 7-8 skill เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ Archer นะคะ มีการปรับปรุง skill ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีการย้ายเพิ่มผลอัตรา critical 30% 10 วินาทีไปอยู่ที่ทักษะจินทลายความมืดนะคะ ย้ายจากกับดักรากไม้ไปไว้อันนู้นแทนเนาะโดยประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าความเสียหายใน PVE นะคะ ก็คือจะตีมอนแรงขึ้นอีกประมาณ 10 skill เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ Guardian นะคะ Guardian สืบทอดมี 4 skill ได้รับการปรับปรุงค่าความเสียหายใน PVE นะคะ ให้ตีมอนแรงขึ้น เมกุสืบทอดนะคะ มีการปรับปรุงค่าความเสียหายใน PVE ให้ตีมอนแรงขึ้นนะคะจำนวนทั้งหมด 4 skill ด้วยกันนะคะ โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะคะ มีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการจับคู่ในประตูโซลาเรให้รวดเร็วยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เหลือมีอะไรอีกอันนี้พาหนะนะคะ เกี่ยวกับเรือนะคะ ปรับปรุงให้สามารถใช้งานทักษะเดินเรือล่องลมต่อเนื่องขณะที่ใช้ทักษะควบ W บวก Space Bar ได้นะคะอันนี้ก็สำหรับสายเรือนั่นเองเนาะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพละกำลังที่ต้องการเมื่อใช้งานทักษะควบเหลือแค่ 10 เท่านั้นนะคะ ก็น่าจะทำให้เดินเรือไวยิ่งขึ้นเนาะ ก็เกี่ยวกับเป็นเรื่องเรือขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีเรือพันโอ๊ก เรือเอฟิเลีย เรือการค้า เรือฟรีเกต เอฟิเลียอะไรประมาณนี้นะคะ ยังมีอีกหลายเรือด้วยนะ แต่แม่บ้านอ่านไม่ครบ เรือคาแลกด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โอเค หมดแล้วสำหรับแพทอัปเดตวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไปเลยฟิว เอาล่ะ เดี๋ยวขอชี้แจงเรื่องกิจกรรมนิดนึงนะคะ กิจกรรมบางอันเนี่ยมันเหมือนมารวมอยู่ในแพทอัปเดตแล้วอย่างเช่น กิจกรรมเรื่องการแจกอาวุธดวงดาว IV อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเราได้ดูเงื่อนไขดูอะไรไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านจะข้ามกิจกรรมนั้นๆไปนะ โดยที่ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะ โอเค ต่อไปกิจกรรมกับ scholar กับรางวัลที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามการเติบโตนะคะ ก็คือเวล scholar ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ยาวๆกันไปเลยสักประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็เวล scholar นะคะเลเวล 50 52 54 58 ถึง 61 นะคะ ก็จะมีของรางวัลให้เต็มเลยนะคะ ขออนุญาตพาดูคร่าวๆ ก็คือจะมีแบบความทรงจำของช่าง 10 อันนะคะ fail stack 50 หินวิญญาณ อะไรแบบนี้ ยาเสน่ห์ลึกลับนะคะ หินจงหินจีสะเก็ดแห่งความทรงจำนะคะ กล่องโชติช่วงของชาคาทู หินคอน 300 อัน แล้วก็ fail stack 70-80 นะคะ ก็ถ้าใครจะถามว่าช่วงนี้ตัวซีซั่นเล่นอะไรแนะนำให้สร้าง scholar นะคะ เพื่อเก็บของรางวัลให้ครบทั้งหมดนั่นเองเนาะ กิจกรรมส่งท้ายปีแจกอบอุ่นไปกับกิลและนักผจญภัยหน้าใหม่และหน้าเก่าที่กลับมานะคะ นักผจญภัยหน้าใหม่ก็คือคนที่ออนไลน์หลังวันที่ 20 ธันวาคม โดยที่เพิ่งสร้าง รหัสผ่านที่ 2 เนี่ยภายใน 60 วันนะคะ ส่วนคนที่กลับมาก็คือคนที่ไม่ได้ on เกม ไม่ได้แตะหน้าเว็บ ไม่ได้แตะแอป Black Desert Plus เป็นเวลา 30 วันขึ้นไปแล้วก็คือคนที่กลับมานั่นเอง กิจกรรมนี้นะคะ จนถึงวันที่ 17 มกราคม 2567 นะจ๊ะ โดย จะมีการมอบฉายาให้กับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่นะคะ ก็จะมีฉายามองหากิวอยู่ โดยอันที่ 2 ก็คือไปหากิวอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่กิวไหนก็ตามจะได้รับรางวัลเป็นความทรงจำของช่าง fail stack 80 แล้วก็กล่องชดช่วงของชาคาทูไปด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อออนไลน์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีรางวัลเชื่อมต่อให้อีก โดยเป็นนางฟ้าเจิดจรัสนะคะ แล้วก็ใบขยายกระเป๋า 8 ช่องกล่องเรื่องเสร็จเครื่องมา กล่องตัวเลือกของนักผจญภัยหินคอน 200 อันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีรายละเอียดของรางวัลเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลย มี 1,000 ไมล์มีใบเปลี่ยนภาษาพาหนะนะคะ โดยที่นักผจญภัยหน้าใหม่เนี่ยก็มีของรางวัลแยกอีก อันนี้คือเข้ากิวแล้วมีแยกให้อีกนะ แล้วก็มีของเฉพาะตัวอีก 3,000 ไมล์นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ โดยตรงนี้ของรางวัลระหว่างคนหน้าใหม่กับหน้าเก่าจะไม่เหมือนกันนะคะ จะแตกต่างกันนิดนึงก็ลองมาเช็คดูได้ แต่ว่า 3,000 ไมล์อะไรเนี่ยก็คือเหมือนกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้นี่เองนะคะ โอเค การผจญภัยที่สนุกสนานกับกิลยิ่งขึ้นนะคะถึง3มกราคม มีการอันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับภารกิจกิลนะคะก็เป็นภารกิจกิลที่เพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็นภารกิจพิเศษ3อันด้วยกัน3ชนิดเนาะโดยหัวหน้าผู้ช่วยรองหัวหน้าผู้ปฏิบัติการเลขาเจ้าหน้าที่ดูแลภารกิจสามารถรับและสำเร็จ quest กิลได้เลยนะคะ ก็จะมี quest เพิ่มใหม่เข้ามาเนาะก็จะมีของรางวัลที่เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เพิ่มเติมมากมายอะไรแต่ก็โอเคอยู่ โอเค กิจกรรมคริสต์มาสแสนอบอุ่นกับต้นดอกหิมะนะคะกิจกรรมมีถึง3มกราคม2567นะจ๊ะ เราจะต้องรับมันจะมีความลับที่เมล็ดเกล็ดสีฟ้าซ่อนอยู่ก็คือต้องไปเพาะเอาไปมันไปเพาะปลูกนะคะ โดยเขาก็จะแจกรั้วโอมูลให้เราอีกหนึ่งรั้วนะคะอยู่ในตัววายนั่นเองแล้วก็เอาเมล็ดพิเศษนะคะสีฟ้าตัวนี้ไปปลูกนะจ๊ะทุกคน พอไปปลูกเสร็จปรึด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  เราก็มีวิธีรายละเอียดเรื่องวิธีเพาะปลูกด้วยนะแต่ถ้าใครอ่านแล้วงงๆหรืออะไรก็ไปดูวิธีปลูกจากแม่บ้านก็ได้นะคะปลูกต้นไม้น่ะ เราเมื่อเราเก็บเกี่ยวต้นดอกหิมะนะคะเราก็จะได้รับหินคอน 50-60 อันเลยซึ่งไม่เก็บได้ไหมเนี่ยต้นมันเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะสวยมากเลยว้าว กิจกรรมของขวัญที่คุณปู่ครอนทิ้งไว้นะคะ20ธันวาคมถึง3มกราคม2567เลยก็เป็นกล่องของขวัญนะคะไหนดูซิ ก็ให้เรานะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนเขาบอกว่ามันจะมีกล่องของขวัญจากคุณปู่คอนนะคะปรากฏขึ้นตามอัตราที่กำหนดขณะเราล่านะคะของขวัญนนี้ก็ไปโจมตีกล่องกันได้แล้วก็ไม่ต้องออกจากปาร์ตี้ด้วยนะคะสามารถแบ่งกล่องกันได้เลยถ้าเกิดใครตีกันอยู่นะโดยกล่องของขวัญข้างในนะคะสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือจะมีถุงเท้าคริสต์มาสสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นของรางวัลที่เยอะหน่อยก็คือมีโอกาสได้หินคอน 1,000 อันนั่นเองสเกตความทรงจำ500 อันโห แอบ แล้วเราจะได้เหรอ แล้วของรางวัลต่ำสุดก็จะเป็นหมวกซานต้าสีทองราคา 3M นะคะชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้กล่องเครื่องเรือนด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นถุงเท้าคริสต์มาสสีน้ำเงินนะคะของรางวัลดีสุดในถุงเท้าสีน้ำเงินก็จะเป็นหินคอน500 อันนะคะต่ำสุดก็เป็นห่อหินดำเป็นสเก็ต5 อันเป็น คาถาซานต้านะขายได้5 ล้านนะคะทุกคน กิจกรรมซานต้าแพทรีจิโอมาเยือนต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนลดราคาของนะคะของแพทรีจิโอและแพทรีจิโอก็จะแต่งชุดเป็นซานต้าด้วยจนถึงวันที่3มกราคมแพทรีจิโอนะคะเป็นพ่อค้ามืดที่จะมาปรากฏตัวในเกมตอน4ทุ่มถึง7โมงเช้าของเกม Black Desert นะคะในเวลาในเกมนะจ๊ะโดยจะลดค่ากำลังลงเหลือ25แล้วลดราคาของลง 150% เลยปกติมันจะ 300% นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ ได้เจอถุงเท้าสีแดงกับสีฟ้าด้วยเอาไปสุ่มของกันตามที่พูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้กับแพทรีจิโอนะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกิจกรรมอาวุธดวงดาวรัตติกาลนะคะ โดยที่เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ อันนี้ขออนุญาตไม่พูดซ้ำเนาะ เพราะว่ากิจกรรมมายาตรงนี้พูดไปแล้วในตรงแพทอัปเดตนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมถาวร แจกมาให้ทุกคนนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่เอาน้องมามายาก็เป็นเลือกเป็นของอเวงมา tier 10ได้นะคะ ทีนี้ในตัว Y เนี่ยจะมีการแจกของเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ก็คือมีการแจกอานม้าหนังเบาโกลาหนังเบาอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเป็น quest ทุกคนตระกูลละ1ครั้งเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแล้วก็แพทอัปเดตทั้งหมด มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย